น้ำใจคนเรามันวัดค่าไม่ได้ด้วยตรงเงินเชื่อ
ก็ไม่เหมือนกันอ่ะแฟนนี่ใส่เราใช่ไหม
อายุย
อืม
อืม
อะจอย
น้ำใจคนเราอย่าไปวัดค่าด้วยตัวเงินดิ
อ่า
แค่ตัวตัวเงินเราก็ด้อยที่สุด
โอ้ตัวนี้อ้วนตัวตัว
เออตัว
แล้ว
เมียเปล่า
นี้ตัวนี้อ้วน
จุดว่าชอบอะไรใช่ไหมเอาว่า
เฮ้ยมันถอดยังไงให้มันไม่ตายอ่ะ
คุยอ่ะอ่ะ อ่ะ
อ๋อลูกเบ็ดไม่ลึก
ผมชอบสนุกมันก้อนนะผมมามาก็เหมือนกันใช่ไหมมาแล้ว
อ๋อ ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก
โอ้ย
เออ
โอ้ยปลาช่อนไม่ใช่ชะโด
ไม่สนใจ ทำไมเราไม่ชอบใช่ไหมก็มาก็มา
ปลาช่อนไม่ใช่ชะโด แต่อย่าให้มันตายนะ ถ้ามันอาการหนักมันก็
โอ้ย
ค่อยเรียนรู้ไป
ถ้าอาการหนักมันก็ตายนะ
โอ้ไม่ติดเลยพี่หมอเอ้ย
เรา พี่น้อง
ถ้าไปช้าหน่อยนึงอ่ะไม่ได้เรื่องอ่ะ
นั่นแหละ
เนี่ย
ทำไมเราไม่ชอบก็ไม่มาชอบก็มาทำไม
แต่พูดจริงเลยมันไม่ติดเลยเลยดูดิ ดูดิ
ผมก็ชอบใจได้ไป
เฮ้ย อย่าให้มันเจ็บดิ เออ แค่นั้นแหละ
มันไม่ติดเลยเลยอ่ะ
ค่อยๆเรียนรู้
มันก็ติดเหยื่อมันไอ้ตรงหอมันอ่ะ เนี่ยไอ้เหยื่อเนี่ย
เนี่ย มันจับไม่ได้นะเอาเนี่ยไปจับดิ เอาเนี่ยไปจับเนี่ยมันจับได้ไหม
อะไร
เนี่ยเอาเนี่ยไปจับเครื่องนี้มันจับได้ไหม
อะไร
เอาโทรศัพท์กูเนี่ยไปจับกับของมึงแบตหมดเนี่ยมันจับได้ไหม
เอ้ย
อะไรไปหมดเลย
พอแล้ว
เออไวไฟนี่ใช่ไหม
เออ มันจับได้ไหม?